ใผว่าแก๋งฮังเลนี่มันเยียะยากนะครับ ผมบอกเลยว่าเพจนี่เยียะหยังยากๆ บ่จ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะเยียะหื้อมันง่ายๆ หื้อผ่อนะครับ เมื่อคืนนี้ผมจะปากู้คนมาแป๋งแก๋งฮังเลนี่นะครับ กู้เตื้อผมจะใจ๊ขาหมู วันนี้ผมใจ๊เป๋นสามจั๊นละกั๋นนะครับ เพราะว่าสามจั๊นนี่มันเปื่อยเวยนะครับ ถ้าผมใจ๊ขาหมูนะ วันนี้บ่ได้ดูละคลิปนะครับ <laughs> ผมจะใจ๊สามจั๊น 2 กิโลนะครับ อันนี้คือสามชั้น 2 กิโล แล้วก็อันนี้เป๋นน้ำพริกแก๋งฮังเลกับผงฮังเลนะครับ มีลูกค้าเจอปัญหานักขนาดนะครับ ซื้อน้ำพริกแก๋งฮังเลไปบ่มีผงฮังเลเจ้า เยียะใดนะครับ หลังจากนี้นะ หลังจากนี้ผมจะขายน้ำพริกแก๋งฮังเลพร้อมกับผงฮังเลไปเลยนะครับ เป๋นชุดไปเลยนะครับเนาะ ลูกค้าจะบ่ต้องมาเจอปัญหาว่าซื้อน้ำพริกแก๋งฮังเลไปแล้วเซาะหาผงฮังเลบ่ได้เจ้า ขี่รถไปแวะสมุทรสงครามแล้วค่ะ บ่มีค่ะ เยียะใดดีค่ะนะ <laughs> หลังจากนี้ผมจะขายเป๋นชุดไปเลยนะครับ ไปกู้กั๋นไปเลยเนาะ อันนี้ผมใจ๊หมู 2 โลนะครับ แล้วก็จะใจ๊น้ำพริกแก๋งฮังเล 250 กรัม กับผงฮังเล 1 ซองนะครับ ผมจะขายเป๋นชุดกั๋นไปอี้เลยนะครับผมเนาะ เอากู้อย่างนะ ผสมกั๋นกับหมูนี่ ใผว่ามันยากนะ บ่ใจ้ยากนะครับ เอากั๋นกับหมูเนี่ย ตี้ผมใส่ถุงมือนี่นะ บ่ใจ้ว่าผมกั๋วมันบ่สะอาดนะครับ มันฮ้อนนะครับ มันเป๋นพริก <laughs> เดี๋ยวไปเยี่ยวแล้วลำบากนะครับเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เอาละไว้หั้นสักประมาณสัก 5 นาที 10 นาทีปอละเนอะ ตั้งหม้อขางนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็จะเอาอัน อะหยังก็ เอาไอ้หมูตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้นะครับ เอาลงไปผัดนะครับ บ่ต้องไปผัดเมิน ผัดกำเดียวก็ปอแล้วนะครับ แล้วเฮาก็จะเอาน้ำใส่ ถามว่าเอาน้ำใส่มอกใด เอามันมอกท่วมหมูก็ปอแล้วครับ อ้ายค่ะ น้องใส่น้ำไป 3 ลิตรปู้นละค่ะ หมูมันลอยเยียะใดดีค่ะนะคะ อ้ายว่าน้องเปลี่ยนหม้อขางนะลูก เอาเป๋นหม้อขางก้นตื้นๆ นะครับเนาะ แล้วก็กระเทียมกับหอมแดงนี่ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วนี่เป๋นซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำนี่ก็ใส่ต๋ามชอบนะครับ ใผชอบสีแบบไหนก็ใส่นะครับ ใค่ได้เข้มๆ ก็ใส่นักๆ ถ้าบ่มักเข้มๆ ก็บ่ต้องใส่นักนะครับ เอามอกปอหื้อปอดีปอแล้วนะครับ หลังจากใส่ซีอิ๊วดำไปแล้วนะครับ อันนี้เป๋นผงปรุงรสไก่ลุงแดงเกลียวเมี่ยง ใส่ไปเลยจ๊อนนะฮะ แล้วนี่เป๋นน้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปเลยเนาะ ถั่วดินนะครับ บ่ต้องใส่อะหยังก่อน ใส่อะหยังหลัง ใส่ไปพุ่มกั๋นหั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมันออกมา มันนึ่งเป๋นแก๋งฮังเลคนเดียว เจื้อผมนะครับ <laughs> นะ แล้วก็จะเป๋นน้ำมะขามเปียะนะครับ สักปากนึ่งก็ปอละ เข้าใจ๋หน่วยชั่งตวงวัดปากก่อ ปากอะ this is a ปากอะ you know เออ โอเค หนึ่งปากนะครับผมเนาะ แล้วก็เปิดไฟละมันไว้หั้นเลยนะครับ บ่ต้องไปสนใจ๋หยังกับมันนะ ถ้ามันเดือดโบ๊ะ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 อี้ละนะครับ ใส่ขิงลงไปนะครับ จะขิงแก่ขิงอ่อนแล้วแต่นะครับ บ้านใผมีขิงแก่ก็ใส่แก่ ใผมีขิงอ่อนก็ใส่ขิงอ่อนนะครับ มักแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับเนาะ หลังจากเฮาใส่ขิงไปเรียบร้อยแล้ว บ่ต้องไปสนใจ๋หยังมันละครับ ละมันไว้หั้น เปิดไฟอ่อนๆ นะครับ สักชั่วโมง เรียบร้อยนะครับ แก๋งฮังเลง่ายก่อ หั้นนะ ใผบอกว่ามันยากนะครับ มันบ่ใจ้ยากนะครับ เอากู้อย่างโจ้งใส่หม้อหั้น ออกมามันตึงเป๋นแก๋งฮังเลแล้ว เพจนี้นี่นะ มันตึงจะแป๋งอะหยังตี้มันยากๆ หื้อมันง่ายๆ นะ ถ้ามีตางลัดนี่ผมปาเข้าป่าเข้าโคไปนะครับเนาะ จื้อเพจนาทีป๋ายนี่ก็อย่างตี้ว่านะครับ ก็คืออยากหื้อทุกท่านเยียะกิ๋นจ้างภายในนาทีป๋ายก็ปอละ บ่ต้องไปผ่อคลิปหยังเมินนะฮะ ผ่อเมินไปก็จ๊าเหียบ่ได้ อยากกิ๋นข้าวนะฮะ เอาสักนาที 2 นาที 3 นาทีก็ปอละ ออกมาปุ๊บดูจบเยียะกิ๋นจ้างเลย จบนะครับผม เรียบร้อยนะครับ น้ำพริกแกง บ่ใจ้น้ำพริกแกงฮังเล แก๋งฮังเลแบบของเรานะครับ แบบข้นๆ เลยเหมาะๆ นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็วางขิงลงไปนะครับ แล้วก็เป๋นถั่วดินนิดหน่อยนะ พีนัท พีนัทนะ เรียบร้อยนะครับผม หน้าตาของแก๋งฮังเลของเรานะครับ โอ้โห บอกเลยคอเลสเตอรอล <laughs> มาถึงเวลาสมควรนะครับ ปั้นข้าวนึ่งจุ่มลงไปเลย เอเวอรี่บอดี้ ยอกนะครับ ตาทะ หวานจิ้วลุย เหมาะ <laughs> ผ่อเนี่ยสู ดูมันเปื่อยเนี่ย เบาะออกมาดังป๊อก ถ้าใผบ่มักมันหมูนะครับ ก็ใจ๊เป๋นขาหมู ขาหลังก็ได้นะครับ มันออกมามันก็จะเยียะลำกิ๋นนักนะครับ แต่ว่าถ้าใผมักมันๆ แบบนี้ก็ใจ๊เป๋นสามจั๊นก็ได้นะครับ ลำเหมือนกั๋นนะครับเนาะ ลองเยียะผ่อเน่อสูเน่อ